องค์หญิงตำส้มตำค่ะ
หมูเจ้าหญิงพาหมูต้อง
องครักษ์ไปเอาน้ำตาลให้แน่แล้วกับอันมาหอยลวกเดี๋ยวมึงจะถูกสาปให้เป็นกบแล้วแล้ว
เออคุมเอาชุดมาอยู่บ้าน มันก็อิ่มเออคุมไปว่านั่งกินแล้วมั้ง
อยากถ่ายรูปมันนะ
องค์หญิงตำส้มตำค่ะ นัดเพื่อนมากินส้มตำที่ว่า
พลอยมาเร็ว หิวเข่าเลยไปเลย
ว่ายน้ำไม่น้ำไม่เป็นหนา ไม่เป็นหนา
เอากูมือนี่
มีดที่วางไม่เข้าค่ะ ลวกหอยไว้เบิ้งแน่กว่า
พลอยพลอย เพลงดัง
ใส่เห็ดหูหนูด้วยเหรอ ไม่ใช่น้ำแห้งแล้วเหรอบอกบอกเขาเบิ้งองครักษ์ไปเอาน้ำตาลให้แน่แล้วกับอันมาหอยลวก ไปแล้วองครักษ์เดี๋ยวมึงจะถูกสาปให้เป็นกบแล้วแล้ว พอดีฤดูฝนที่วังนะคะ ก็เลยให้ราชองครักษ์ไปเก็บปูนามาให้ พวกหม่อมเอ่อข้างในวังก็เลยเอ่อดองปูนาไว้ให้องค์หญิงนะคะ เพราะว่าแอเรียลชอบกินส้มตำปูมากเลยนะคะ องครักษ์ก็เลยไปเก็บปูแถวเอ่อราชบริเวณ องคราชอัครราชบาล
ที่รถกระบะมั้ง
อันนี้ปูนานะคะ จากบริเวณเอ่อวังของเราเองนะคะ เคหสถานขององค์หญิงกว้างใหญ่เหนือนับคณาได้ ก็เลยได้ปูนาเยอะค่ะ นี้เป็นน้ำปลาร้านะคะ ที่ให้ราชองครักษ์สั่งจาก Shopee มาให้นะคะ ถ้าองครักษ์สั่งผิดประหารหัวอย่างเดียวเลยนะคะ ต้องน้ำปลาร้าแซ่บสยามเท่านั้นค่ะ ที่องค์หญิงแอเรียลเปิดปาน <laughs> ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ จ้ะ เพื่อนองค์หญิงแต่งเป็น วันนี้องค์หญิงได้เชิญเพื่อนเพื่อนมารับประทานส้มตำที่พระราชวังนะคะ เพื่อนเพื่อนมาจากวังอันไกลโพ้น โอ้โอ้เอาลงเอาองค์หญิงพระสหายคะเงยมันขึ้นหน่อยค่ะ
พระสหาย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ขอเสด็จเพื่อนกินได้ไหมคะชิมได้ไหมคะ
ต้องต้องชิมก่อนเลยนะคะ เลย
เออมันโดดคลองบ่อย มันโดดคลองบ่อยมันไม่กลัว
แม่น้ำยมนาเงินละ เป็นตาแซ่บมากเลย
มาขอจกหน่อยค่ะ
อหย่าง
ขอจกหน่อยค่ะ
ดูด้วย สวยมาก
องค์หญิงกำลังแซ่บเร็วมาแล้ว
อืม
โยงยังกันหลังเอ้ย
โอ้
ลองดำลงลึก ดำลงลึก โยงยังกันหลังเอ้ย
โอ้
ลองดำลงลึก ไม่ได้ดำน้ำนาน
มันจีดอ่ะ
อุ้ยภูมิเจ้าหญิง กินผักโหดมากเลยคะ
อ๋อ